สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่คอนโด The Origin สุขุมวิทสายลวด E22 Station ซึ่งห้องนี้คือห้องตัวอย่างรูปแบบ Smart Closet กับพื้นที่ 21.5 ตารางเมตรครับ โดยห้องนี้ได้ออกแบบอย่างเป็นสัดส่วน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว เดี๋ยวเราจะมาดูที่โซนแรกของห้องนี้ก่อนนะครับ โซนแรกเข้ามาจะเป็นห้องครัว ซึ่งโครงการออกแบบให้เป็นครัวปิด โดยมีบานสไลด์ 3 ตอนกั้นระหว่างโซนนะครับ และโครงการยังให้ hob hood sink ตู้ลอย ใครชอบทำอาหารสามารถจัดเต็มกับพื้นที่นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งโซนนี้ออกแบบไว้สำหรับเฟอร์นิเจอร์ built-in ตู้เก็บรองเท้า ชั้นวางของ ตอบรับกับวิถี New Normal ยุคใหม่ เข้ามาในห้อง เก็บรองเท้า ล้างมือ เตรียมพร้อมเข้าสู่โซนถัดไปได้เลยครับ และโซนที่ 2 พบกับโซน Living and ห้องนอน คุณลูกค้าสามารถนั่งดูทีวี ทำงาน ทานข้าว และถ้าคุณลูกค้าต้องการพักผ่อน โครงการได้จัดเตรียมฐานเตียงขนาด 5 ฟุตไว้ให้ครับ และโซนถัดมา Walk-in Closet ทางโครงการได้ออกแบบพื้นที่สำหรับเฟอร์นิเจอร์ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้คุณลูกค้าได้เก็บของได้อย่างจุใจครับ และโซนสุดท้ายโซนห้องน้ำทางโครงการได้จัดเตรียมอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ พื้นที่อาบน้ำ และช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยครับ และนี่ทั้งหมดคือห้องตัวอย่าง One Bedroom Smart Closet ขนาด 21.5 ตารางเมตร ที่ The Origin สุขุมวิทสายลวด E22 Station